สวัสดีครับ พบกับ Highway News เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะไปติดตามความคืบหน้า โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองทั้ง สาม สายทางกันนะครับ เริ่มจากทางหลวงพิเศษหมายเลข เจ็ด สายพัทยา มาบตาพุธ ปัจจุบันในส่วนของการก่อสร้างสายทางคืบหน้า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และกำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานระบบ ได้แก่การติดตั้งรั้ววางระบบด่านจัดเก็บค่าผ่านทาง ระบบสื่อสาร และระบบความปลอดภัย คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อีกหนึ่งเส้นทางคือ ทางหลวงพิเศษหมายเลข หก สายบางปะอิน นครราชสีมา ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางสายนี้จะรองรับการเดินทางไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรบนถนนมิตรภาพ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันคืบหน้าร้อยละ ห้าสิบห้า กำหนดแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสายที่ สาม คือทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่ กาญจนบุรี ระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร ปัจจุบันการก่อสร้างคืบหน้าร้อยละ สิบสี่ กำหนดแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองทั้ง สาม สายทางแล้วเสร็จ จะสนับสนุนการคมนาคมขนส่งระหว่างภาคต่างๆ นับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายโลจิสติกของประเทศ ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว และที่สำคัญจะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิต และอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น นำพาความเจริญมาสู่ประเทศได้เป็นอย่างดีครับ